เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึงสิบนาทีครับไม่ถึงห้านาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบบาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
โอเคครับก็มาต่อกับ คลิปเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือคลิปนี้นะจะมาแจกทางด้านของ ตัวเกม เอ่อ Hungry Shark Evolution นะครับโอ้โหแหลกเลย ผมว่ามันมีแบบ มรสุมเยอะมากเลยนะสำหรับภาคนี้นะครับ ที่แบบอัปเดตเข้ามานะ มีทั้งแมงกะพรุนสายฟ้ามีทั้งปลาไหลไฟฟ้าด้วยนี่ครับ โอเคมาเดี๋ยว โอ้โหแล้วปลาไหลไฟฟ้าเข้าอุ้ยเอ้าเจอบอสเฉย อ่ะลองสู้บอสดูนะ เดี๋ยวผมกดอันตีใส่เลยนะ ขอกินปูหน่อย ปืดปืดปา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 ดเอ้าอะไรอ่ะ แล้วผมแบบ เออ มาดิ บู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  มันต้องตีตอนไหนวะท่านผู้ชม ผมกินปู กินปู อุ้ยแต่มันตีเราไม่ค่อยเข้านะมันตีเราไม่ค่อยเข้านะ ทำเป็นเล่น กินกิน เออเออเออ โอ้เจ็บ ขอกินหน่อยขอกินหน่อย มันกินยังไงวะท่านผู้ชมฮะ กินไม่เป็นว่ะ อ๋อมา กินเนื้อหน่อยกินเนื้อหน่อย แปลงร่าง บู ดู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  เมื่อไหร่จะชนะวะท่านผู้ชม โอเคก็เดี๋ยวสำหรับตัวเกมที่จะโหลดกันนะครับสามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะตรงนี้นะครับ ฟืบ มาดิ ก็มาดิ หนีไปไหนผมยังวิ่งเร็วกว่ามันนะตอนเนี้ย โอ้ยกระตุก มันแบบ มันมีอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆเลยนะสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับถึงจะอัปเดตแบบ อัปเดตแบบเอ่อรวดเร็วเวอร์ชันไม่เยอะนะครับผมแต่ก็คืออัปเดตเข้ามาเยอะมากๆเลย มาดิมาดิ มาเนี่ย นี่ผมกลายร่างแล้วผมกลายร่างไง ผมยัดระเบิด ยัดระเบิด เมื่อไหร่มันจะตายมานี่ขนาด เอาปลามาใหม่นะเนี่ยปลาเก่งนะเนี่ยเฮ้ย ทำไมมันโหดจังวะเดี๋ยวรออันติมานะครับเดี๋ยวก็ ไอ้นี่ทีเดียว รออันติมาแล้วก็ยิงมันทีเดียวดูถ้าไม่ตายเราก็จะไปจากตรงนี้ละนะครับ กินหน่อยกินหน่อย กินหน่อยกินหน่อย เอากดผิดโอ้โห ช่างมันแล้วกันปล่อยบอสมันไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับ เราไปเอา เจริญละ เจริญละ พี่กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้ว พี่กลับมาแล้วเจ้า พี่กลับมาแล้วเจ้า เดี๋ยวยิงเนี่ยครับผมเอาแบบเต็มๆอ่ะ ว้าวไม่ตายโอ้โหโอ้โหเจริญเนี่ย ขออนุญาตเลยละกันจะตายแล้วผมจะตายแล้วนะครับ นะถ้าใครยังโหลดไม่เป็นนะครับแนะนำนะไปดูคลิปสอนโหลดนะครับพี่ทำไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับเพิ่งทำสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ใครโหลดไม่เป็นใครโหลดยังไงเออโหลดไม่เป็นโหลดยังไงนะครับโอ้ตุยเลยอะ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมตอนนี้ก็เป็นตัวเกมที่เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเงินไม่จำกัดนะครับผมตอนนี้เนี่ยครับสามารถโหลดได้ทุกคนแล้วก็เล่นได้ทุกคนด้วยนะครับเป็นตัวเกมมาจากมือถือพี่เลยนั่นเองนะครับผมไม่ต้องกลัวไวรัสไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะนี่ครับมาจากมือถือพี่โดยตรงนะครับผมถ้ามันมีไวรัสเครื่องพี่คงโดนไปนานแล้วอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ นะเครื่องพี่คงโดนไปนานแล้วนะครับผมถ้ามีไวรัสนั่นเองนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ เชื่อใจได้นะ อืมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับฟู ยิง จอ เละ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  ระเบิด อุกกาบาต ดึง ดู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  บ๊ายบายครับ
เป็นให้เธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอบอกให้ฉันรู้ออกที่เธอไม่ชอบฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังอยากบอกกับ fuck you.